สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกคนนะครับเช้านี้นะครับวันอาทิตย์นะครับที่เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเก้านะครับตุลาก็วันนี้มาเปลี่ยนหมายนะครับมาเส้นสุพรรณบุรีนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เจอหมายข้างทางนะครับเดี๋ยวตรงไหนจอดสวยๆก็จอดตีไปเรื่อยนะครับวันอาทิตย์นะครับคนเยอะเดี๋ยวรู้ครับว่าวันนี้จะมีแต้มไปฝากนานาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็มาติดตามกันครับผม เฮ้ยอยู่บ้านอ่ะ เฮ้ย <laughs> เทปืนเอาแล้วครับเทปืน โอ้สุดยอดครับ เป็นไงครับ <laughs> อันนี้กัด เหยื่ออะไรครับเนี่ย
กบยางหนึ่งซิ่งครับ
โอ้โหเต็มคอเลยครับไซส์ปลาเกลือนะครับ
เต็มคอครับ กบยางหนองซิ่งมาแล้วครับทรมาน
เช้านี้ มาทีหลังนะครับ
ขอบคุณครับ
เจ้าของเหยื่ออยู่เลย
ของเหยื่อเยอะครับ
<laughs> ว้าวคุณ
ครับ
โอ้ยอยู่แล้วครับ ใส่โลครับ อืม ได้เรื่องครับได้เรื่องอ่า อ่า นึกว่าจะแห้วครับ เอาดู เนี่ยครับทรง ตัวนี้ทรง เข้าคอกันเลยทีเดียว โอเคครับ สุดยอดครับผมผอมไปหน่อยแม่ ไม่งั้นได้ไซส์โลแล้ว โอเคครับขอบคุณครับกบยามเทพนองครับนองซิ่ง ครับครูตรีนะครับก็วันนี้มาสุพรรณนะครับก็กว่าจะได้แต้มแรกก็ยากหน่อย ไซส์สวยครับเป็นปลาน้ำเข้านานะครับตรงนี้นะครับ ก็กำลังจะเลี้ยวเข้าเสนานะครับรอเทพหนองกับเทพปืนนะครับไม่รู้เทพหนองหายไปไหน เว้ยครับผมเกือบโลครับสุดยอดครับผม อืม หนึ่งแต้มครับปลาช่อนนา อ่า ใสสวยเลยครับ โอเคครับสุดยอดครับ ครับก็ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นปลาช่อนนานะครับตีตรงร่องน้ำผ่านเข้านานะครับด้านหลังทางนู้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนู้นนู่นนะครับไปทางนู้นนะฮะ ผมเดินเข้าไปตีอยู่นะครับก็มีไล่มากัดตัวหนึ่งครับแต่ว่ามันอยู่ริมริมขอบขอบนานะครับแล้วมันก็วิ่งเข้าป่าไปแล้วก็คือแล้วก็ไปซ้ำอีกร่องหนึ่งในตัวนี้ครับโอเคครับสุดยอดครับ ครับรอบบ่ายนะครับก็ค่อยๆขยับเพิ่มนะครับวันนี้ได้ไซส์สวยๆเลยนะครับเป็นเอากบยางงานไม้เคาะนะครับเป็นปลาคลองนะครับด้านหลังนะครับ ก็เห็นขึ้นจิบๆอยู่ก็โอเคครับสุดยอดครับ
ครับก็ วันนี้ยี่สิบเก้าตุลานะครับทริปสุพรรณบุรีก็ได้หกแต้มนะครับ ยังไงก็จะนำผลงานมาให้นานาได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ผลงานอาจจะน้อยไปนิดนึง นะครับเดี๋ยวจากลากันด้วยภาพบรรยากาศนะครับ หมายสวยๆนะครับสุพรรณบุรีนะครับ อำเภอสองพี่น้องมุ่งหน้าเข้าสู่สุพรรณบุรีนะครับหมายข้างทางสวยๆกันเลย นะครับฝีมือเอานะครับปลามีนะครับแต่ก็โดนทุกวันนะครับผมขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ